อื่นต้องขอประณามก็ได้นะฮะคนที่ใช้ความรุนแรง
ครับ
เพราะว่า เราเป็นประเทศที่เป็นอารยชนทุกคนต้องมีความละอาย พูดอะไรก็ต้องทำนะครับ
ครับ
ทำตามกฎหมายนะครับไม่ใช่พูดอย่างทำอย่างเพราะฉะนั้นต้องประณามคนที่ทำจริงๆทีนี้มาดูสาเหตุที่จะวางระเบิดได้ มันเมื่อกี้ผมนั่งแท็กซี่มานะฮะแท็กซี่ก็ยังบอกเลยว่าเป็นทหารหรือตำรวจ
ครับ อืม
พูดกันอย่างนี้เลยนะฮะ
อืม
แค่เราก็ฟังแล้วเออมันก็จริงของแท็กซี่นะฮะ
ครับ
เพราะว่าคนที่จะวางระเบิดได้ก็ต้องมีความรู้ ทีนี้ผมก็นึกว่าเอ๊ะมันก็ยังมีคนอื่นก็ได้ที่มีความรู้ เราไปฝึกแต่พวกนั้นต้องได้รับการฝึกจริงๆประชาชนคงยาก
ไม่ใช่ว่าพลเรือนทั่วๆไปจะมาทำกันได้ง่ายนะ
ไม่ไม่มีไม่มีสิทธิ์ทีนี้ก็มาถามว่าใครอ่ะ เมื่อกี้ข่าวก็ยังบอกใครเคยบอกว่ามีจะมีระเบิดเกิดขึ้นแล้วจะระเบิดไปสงสัยคนนั้นอ่ะผมว่าก็ไม่ถูกนะฮะ คือเขาเป็นห่วงบ้านเมืองเพราะว่าเหตุการณ์เมืองไทยเนี่ยมันซ้ำปีสี่เก้าก็เกิดอย่างนี้ไม่ใช่เหรอที่มีกระเบิดตุ่มตามตุ่มตามตั้งห้าสิบกว่าจุดน่ะ
ครับ
ถ้าเราไปดูย้อนหลังนะครับ
ครับ
หลังจากปฏิวัติเนี่ยแหละ แต่ทีนี้ของเราในบังเอิญมาเกิดหลังที่อเมริกามา ถูกไหมครับ ปุ๊บเขากลับไปก็มีการด่าอเมริกาเสร็จแล้วก็มีการระเบิดขึ้นมาก็เลยไม่รู้ว่า เป็นใครแต่คงเป็นการสร้างสถานการณ์แน่ๆ
ครับ
นะครับ
ฮะ
ถ้าจะมาโยนว่าคนที่ต่อต้านรัฐประหารตอนนี้เขาก็อยู่เฉยๆเขาอึดอัดจริงฮะ คนที่รักประชาธิปไตย แต่เลยบอกแล้วว่าเขาเป็นห่วงบ้านเมืองเหมือนกันเพราะฉะนั้นจะ ไปโทษคนที่ต่อต้าน รัฐประหารแล้วก็ รักประชาธิปไตยนี่เขาก็ไม่มาทำหรอกครับ เพราะว่ารังไปทำไปก็ถูกใส่ร้ายขนาดไม่ได้ทำก็ยังถูกใส่ร้ายเลยเห็นไหมครับมีการไปพบไอ้แกน เสื้อแดง หรืออดีตสสพรรคเพื่อไทยที่ว่าให้เลิกพูดกระตุ้นผมก็โดนด้วยนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้พูดกระตุ้นนะฮะผมเพียงแต่ว่าเราต้องการความสงบ
ครับ ครับ
อยากให้คสชนี่ทำตามรถแมพ
ครับ
หนึ่งปี
อืม
หนึ่งปีนี่มันพฤษภานะครับ
ครับ
อันนี้จะไปเอาถึงปลายปีก็คือก็ยังอยู่ใน ห้าแปดก็ยังใช้ได้นะฮะแต่ความจริงควรจะหนึ่งปีคือพฤษภา
ครับ ก็ที่ว่าเราว่าจะได้เลือกตั้งกันปลายปีห้าแปด
ถูกต้องครับ
ท่านรองนายกบอกว่าไม่ได้ฮะ ยังไงก็ต้นปีห้าเก้า
อันนั้นท่านรองนายกแต่คนพูดจริงก็ควรจะเป็นท่านประยุทธ์
ท่านประยุทธ์ฮะ
ถูกครับท่านรองนายกมันก็เหมือนลูกหาบอ่ะ เรียกง่ายๆนะครับลูกหาบ
ครับ
ก็เพราะว่าหนึ่งปีรัฐประหารสองสอง คืนความสุขให้ประชาชนทนได้ไหมในแท็กซี่ยังเปิดให้ผมฟังเลย
อืม
ที่มาในเมื่อกี้นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ควรจะอยู่ในนี้ทีนี้เพราะฉะนั้นฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐประหาร
ครับ
และประชาธิปไตยไม่มีใครเขาทำหรอกผมเชื่อตัดทิ้งไปได้
ครับ
ยกเว้นจะหาแพะเหมือนสมัยเก่าแล้วก็โยนบาปให้อันนี้เป็นเทคนิค
อืม
ที่ผมกลัวก็คือ คนที่อยู่ในกลุ่ม ที่มาด้วยกันนั่นแหละ ถูกไหมครับที่ไม่พอใจท่านประยุทธ์นั่นแหละครับ
ครับ
อาจจะเป็นใครก็ได้ถูกไหมครับตั้งแต่กลุ่ม ที่เป็นพรรคพวกหวังว่าจะได้รับประโยชน์ก็ไม่ได้รับประโยชน์
อืม เสียผลประโยชน์ไปอย่างนั้น
อกหัก
อืม
หรืออีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่พอใจจริงๆก็มาต่อต้าน
อืม อืม
นะครับ
มีคำถามจากผู้สื่อข่าวเหมือนกันครับว่า
แล้วก็
ฮะ
ท่านอุดมเดชก็ยัง บอกว่า สร้างสถานการณ์โดยฝ่ายรัฐหรือไม่ท่านก็ว่าคงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ครับ
พอแค่ระวังตัวแค่นี้ก็ปวดหัวแล้วแต่ก็ไม่แน่เมืองไทยเพราะว่าการคุมลูกน้องลูกน้องนี่ผมก็ไม่ผมไม่ค่อยเชื่อหรอกครับ
ครับ ครับ
คือวันนี้เนี่ยคนที่พูดที่มีสัจจะวาจาเนี่ยมันน้อยๆนี่นี่ด้วยความจริงใจของผมนะฮะ
ครับ
ก็คือพูดอย่างแล้วทำอีกอย่างก็มีปากว่าตาขยิบอย่างที่ว่านะ เพราะฉะนั้นก็ ที่เขาบอกว่าฝ่ายรัฐทำก็เพราะว่าต้องการจะคงกฎอัยการศึก ซึ่งคงไม่ใช่ท่านประยุทธ์หรอกผมเชื่อนะฮะแต่ลูกน้องเยอะแยะผมก็ไม่ทราบเยอะมากครับรวมทั้งพวกสลุงสลิมพวกไปหนีไปบวชอยู่ในวัดทางปักใต้อะบวชแล้วไปตั้งเวทีอย่างไฮปาร์คพูดแต่เรื่องการเมือง
สวนโมก อืม
ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวกว่าคนเสื้อแดงนะครับคนที่รักประชาธิปไตยเพราะ
ครับ
ผู้รักประชาธิปไตยตอนนี้เขาอยู่เฉยๆเขาทำมาหากินเศรษฐกิจก็แย่
ครับ
นะครับ
นี่ก็น่าน่าน่าจะมีการ
อันนั้นไป ไปบวชกันโอ้โหถ้าท่านสมพงษ์อยู่นี่
ครับ ฮะ
คงจะมาให้ ความรู้ได้ดีเพราะว่าพวกนั้นน่ะไปบวชแล้วก็ไปคุยอะไรกันแล้วก็นั่งฟัง
อืม
มันก็เหมือนเวทีอ่ะ
บรรยายธรรมหรือเปล่าฮะคุณหมอ
บรรยายธรรมแต่พูดเรื่องการเมืองอ่ะ คือบรรยายธรรมนี่ผมก็ไม่ว่านะครับ
ครับ
แต่ไอคนที่บวชอยู่ปีหนึ่งแล้วจะมาบรรยายไม่ถึงปีแล้วจะมาบรรยายธรรมนี่คงเป็นไปไม่ได้ มันไม่ลึกซึ้ง
อืม
ผมนี่ก็อ่านธรรมะนะฮะอ่านพระไตรปิฎกเนี่ยอ่านเป็นสิบปี
ครับ
มันโอ้โหลึกซึ้งจริงๆฮะ
ฮะ
ถ้าเราพูดให้คนที่ไม่รู้เรื่องเขาหาว่าเราเพี้ยน
อืม
มันไม่พูด
ครับ
แล้วพวกนี้เป็นใครจะไปสอนธรรมะเขาเหรอ
อืม
ผมไม่เชื่อฮะ มีแต่โกหกพูดแต่เรื่องการเมืองแล้วเป็นเรื่องซ่องสุมมากกว่า ทีนี้มันก็ทำให้เกิดภาพพจน์ที่ว่ากลุ่มนี้ทำอะไรก็ได้อีกกลุ่มหนึ่ง จะเสนอความคิดเห็นมีความเดือดร้อนจริงอยากเสนอความคิดเห็นเชิงสร้างสรรค์ให้ประเทศเดินไปข้างหน้า
ครับ
แล้วอีกกลุ่มหนึ่งก็กลุ่มปฏิรูปพลังงานอะไรนะที่ออกมาคัดค้านประท้วงทหารก็บอกว่าเลิกเลิกเลิก
ครับ
ยังไม่เลิกเลย ตรงข้ามเท่าที่ผมดูจากไลน์นี่มีกลุ่มผู้รักประชาธิปไตยเขาคิดถึงว่ามันจะครบรอบการเลือกตั้งวันที่สองวันนี้
ครับ
วันที่สองกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นวันที่ครบเลือกตั้งแล้วก็มีคนไปใช้สิทธิ์ทั้งยี่สิบล้านคน
ครับ
เขาต้องการแสดงออกว่าสิทธิของเขาหายไปไหนเขาต้องการเรียกร้องสิทธิของเขานั้นคืนมาถึงเขาไม่ต้องการ ก่อปั่นป่วนอะไรก็ตามแต่เขาต้องการแสดงเชิงสัญลักษณ์ว่าสิทธิ์เขายังมีอยู่นะทีนี้พูดนี่อย่าไปหาว่าผมไปยุแย่นะครับ
ครับ
คือเวลาปรองดองกันจริงๆเนี่ย มันต้อง ก็คืออย่าไปคิดเรื่องการแสดงความคิดเห็นแตกต่างนี่เป็นเรื่อง เรื่องที่ผิดปกติเป็นเรื่องปกติ
คือ คือวันนี้ท่านก็บอกอยู่แล้วว่าแตกต่างได้แต่อย่าแตกแยก
ถูกต้องครับท่านประยุทธ์ท่านไปโคราชท่านก็พูดเห็นไหมฮะเอาละช่วยกันช่วยกันให้มันสงบก่อนแล้วก็จะได้ผ่านไปได้ก็ต้องแสดงความคิดเห็นได้
เราเราก็แค่ คิดต่างเฉยๆฮะ
ทีนี้ถ้าพวกที่ผู้รักประชาธิปไตยส่วนใหญ่นี่เขาแสดงความคิดเห็นนี่ไม่รุนแรงหรอกครับ อาจจะรุนแรงในคำพูด แต่การกระทำไม่รุนแรง แล้วพวกนี้ยังกล้าที่ออกมาแสดงอีกมันก็เลยเหมือนสองมาตรฐานซ้ำให้เห็น เพราะฉะนั้นการที่มีระเบิดเกิดขึ้นเนี่ย คือผมก็ประณามนะครับเพียงแต่ว่าก็อยากจะให้หาตัวคนกระทำผิดมาแต่เอาจริงอย่าไปจับแพะนะครับ
ครับ
ที่ผมกลัวจริงๆคือจับแพะ
ฮะคือตรงนี้ที่คุณหมอว่ามาก็น่าสนใจเนี่ยนะฮะเพราะว่า จากที่ไปดูกล้อง ซี ซี ที วี เนี่ยนะฮะก็คือว่าไม่พบเพราะว่าสถานที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นในส่วนของเอกชน แล้วก็ ลงไปดูทางด้านล่างซึ่งเป็นพื้นที่ของกรุงเทพ ก็บริเวณนั้นไม่ได้มีการติดตั้งกล้องอีก ก็เลยทำให้ยากต่อการที่จะเห็นภาพผู้ต้องสงสัย
ครับถูกครับคือมันอย่างนี้นะ คือกทมเองก็ต้องถูกว่าด้วยงานนี้นะฮะผมว่าต้องไปตรวจสอบกทมผมจำได้นะฮะกทมเนี่ยตอนช่วงหาเสียงผู้ว่าเนี่ยบอกว่าเราติดตั้ง ซี ซี ที วี ไปแล้วกี่หมื่นตัวก็ไม่ทราบ
ครับ
แล้วจะติดตั้งเพิ่มขึ้นอีก
อืม
ไม่แน่ใจอีกเป็นหมื่นเหมือนกันน่ะเพื่อความสุขของประชาชน เห็นไหมฮะ ชีวิตของท่านเราดูแล
ครับ
เห็นมาพูดทำนองอย่างนั้นน่ะ นี่หม่อมสุบันนะฮะท่านพูดอย่างนั้นนะฮะ
ครับ
ชีวิตของคนกทมเนี่ยท่านดูแลเสร็จแล้วปรากฏว่าตรงนี้เป็นใจกลางเมืองเลยนะครับเป็นศูนย์การค้าทำไมไม่มี
อืมฮะ
ซี ซี ที วี
ครับ
ถึงจะเป็นเอกชนแต่มันก็ต้องติด
ครับ
ถูกไหมครับ แล้วไอ้ช่วงที่มีการระเบิดขึ้นมาเนี่ย ผมเชื่อเลยขณะพวกเรายังไม่อยากออกไปเดินเลย
คือคือตรงจุด
กลางคืนก็ไม่อยากออกเพราะอะไรฮะ
ฮะ
ทหารก็เยอะตำรวจก็เยอะนอกเครื่องแบบก็มากใครจะไปเดิน
ครับ ฮะคือตรงจุดนี้นิดหนึ่งฮะคุณหมอผมตั้งข้อสังเกตว่าถึงแม้ว่าเป็นพื้นที่ของเอกชนอยู่ก็จริงเนี่ยแต่เราลืมไปหรือเปล่าครับว่าสถานีรับส่งเนี่ยสยามนะฮะซึ่งมันเป็นไม่ว่าใครจะมาจากสยาม Discovery เอ็ม บี เค มาบุญครองทุกคนเข้ามา เปลี่ยนเส้นทางกันอยู่ตรงจุดนี้หมดมันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีกล้องอันนี้ผมตั้งข้อสังเกตนะฮะ
เดี๋ยวคุณคุณทีนะครับเอาอย่างเงี้ย ยิ่งเอกชนยิ่งติดกล้อง ซี ซี ที วี เพราะว่าต้องการดูว่าใครบ้างที่ไปเป็นขโมยผู้ลงผู้ร้ายหรือก่อเหตุอะไรเนี่ยต้องติดแล้วทำไมไม่ติดอ่ะผมยังสงสัยอยู่
ครับ ฮะ ครับ อืม
นะครับ แล้วถ้าบอกว่าเป็นกทมกทมก็ต้องติดฮะ
ครับ
เพิ่งว่าผู้ว่ากทมอยู่ทำไมมันต้องรับผิดชอบด้วยต้องแถลงแล้วว่าทำไมกล้องตรงนี้ไม่มี
ครับนั่นเป็นกลางเมืองแล้วก็เป็นห้างสรรพสินค้าชั้นนำเลยนะฮะ
ครับ แล้วก็ชุดเอ่อ อี โอ ดี ใช่ไหมชุดกู้ระเบิดใช่ไหมฮะ
ครับ ฮะ
ก็เข้าไปแล้วเข้าไปมันเป็น
ทั้งตำรวจทหารครับ
ระเบิดแสวงเครื่องใส่ตะปุงตะปูเข้าไปซึ่งก็มีความรู้อีกอะ
อืม
แต่ที่ผมเป็นหน้าเป็นห่วงอีกอันหนึ่งนะครับ ที่เคยมีคนพูดพูดอยู่ว่าเนี่ยพวกที่อยู่ทางใต้อะ
อืม
แม้กระทั่งตอนที่เป็นสสแล้วก็กลัวอยู่ว่าเนี่ยเกิดเหตุการณ์สามจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วมัน อย่างนั้นแล้วมันเกิดที่กทมเนี่ยเราจะมี มาตรการควบคุมยังไง
ครับ
น่ากลัวนะฮะ
อีกจุดหนึ่งฮะคุณหมอครับคือ เรื่องแรกก็คือเรื่องของกล้องเนี่ยนะฮะว่าเราไม่ได้ภาพผู้ต้องสงสัยนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือว่า ระเบิดแสวงเครื่องที่ทำเนี่ยนะฮะ สองลูกนะฮะคุณหมอแล้วมีการตั้งหน่วงเวลาเอาไว้ห่างกัน
ครับ โอ้เก่งมากเลย
ประมาณสามนาทีด้วย
ครับ
คือลูกแรกเนี่ย ปึ้ม ประชาชนเนี่ยเห็นควันพวยพุ่ง ไม่ได้มีผู้ได้รับบาดเจ็บผมไม่แน่ใจนะฮะว่าลูกแรกหรือว่าลูกที่สองที่มีประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บน่าจะเป็นลูกแรกไปแล้วแต่ว่าลูกที่สองเนี่ยห่างกันประมาณสามนาทีปึ้มอีกรอบหนึ่ง
ก็วิ่งหนีกัน ครับดูในคลิป
นะฮะ
ซึ่งมันท้าทายนะฮะ
คือแล้วการตั้งเวลาเนี่ยเป็นนาฬิกาเป็นเวลาเขาเรียกว่าดิจิตอล คือมันค่อนข้างที่จะสมัยใหม่ ฉะนั้นแล้วผู้ที่จะวางระเบิดในครั้งนี้ได้เนี่ยไม่ธรรมดานะฮะคุณหมอ
ถูกต้องก็เนี่ยที่ผมถามว่าเนี่ย นอกจากที่เราว่ากันมามันจะไปโยงกับ พวกที่อยู่ใกล้ๆชายแดนสามจังหวัดภาคใต้ไหม
ครับ
คือพวกนั้นน่ะมันมีระเบิดเป็นประจำไหมเหรอ
อืม
ถูกไหมครับอาจจะไปใส่ในมอเตอร์ไซค์ก็มีใส่ในรถยนต์ก็มีแล้วก็ระเบิด
ครับ ครับ
ไอ้พวกนี้มันเพราะว่าเขามืออาชีพอ่ะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าบุคคลเหล่านี้นี่เข้ามาในกทม เป็นยังไงฮะ
อืม
น่ากลัวไหม
ครับ
ทีนี้ไม่ใช่เพราะพูดใส่ร้ายให้อีกกลุ่มหนึ่งนะฮะเพียงแต่ว่าไอ้คนที่จะมีความรู้ก็คือแถบๆนั้นแหละ
ครับ
กับทหารตำรวจ
ฮะ
ถูกไหมครับ แล้วแล้วเหตุการณ์บ้านเมืองมันเกิดมาตอนนี้แล้วก็มาก่อบังเอิญอเมริกามาอย่างที่ว่านี่แล้วก็ระเบิดขึ้นก็มีคนสันนิษฐานว่ารัฐเนี่ยต้องรับผิดชอบเพราะว่าสร้างสถานการณ์นี่มันก็ตรงไปตรงมานี่คิดชั้นเดียว
ท่านนายกเองก็พูดนะครับว่า ไม่เกี่ยวอยู่แล้วพอมีคนไปถามว่าเอ๊ะสหรัฐเข้ามากดดันให้มีการยกเลิกกฎอัยการศึกท่านก็บอกอยู่แล้วว่า ปัญหาในบ้านเราประเทศเราคนไทยเราก็ต้องช่วยกันแก้เองไม่ต้องให้ใครมา แทรกแซงหรือว่าชี้แนะชี้นำอะไรตรงจุดนี้คือ
ท่านท่านก็พูดถูกแต่ก็ไม่ถูกนัก
ฮะ
นะครับนี่ผมขอแย้งท่านประยุทธ์นิดนึงนะครับไม่ใช่ผมไปหาลงหาเรื่องอะไรนะฮะเพียงแต่ว่าคือมันอย่างนี้คือ
ครับ ครับ
ผมก็ให้สัมภาษณ์อยู่เหมือนเดิมนะก็คืออเมริกาเนี่ยเขาเป็นมิตรมหามิตรของเราคบกันมาหนึ่งร้อยแปดสิบสองปีถ้าจำไม่ผิดนะฮะ
ครับ
แล้วก็เอื้อประโยชน์ให้เราเยอะแยะเต็มไปหมดเลยตลอด เราก็ได้อเมริกาเนี่ยเป็นตัวหลักในการพัฒนาประเทศด้วย เห็นไหมครับจอมพลสฤษดิ์ปฏิวัติก็มีแผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับแรกออกมาในสมัยนั้น
ครับ ครับ
ร่วมกับตอนนั้นอเมริกาก็ให้สร้างถนนมิตรภาพไปอีสาน บ้านเมืองเขาเจริญขึ้นแล้วก็อเมริกาต้องชูธงประชาธิปไตยกับสิทธิมนุษยชน แล้วประเทศที่คบค้ากับเขามาตั้งนานอยู่ๆก็มีรัฐประหารเกิดขึ้นเนี่ยเขา มันก็เหมือนมันมันประหลาดน่ะ เขาต้องการดึงให้เข้ามา ในในรูปในรอยบวกกับ เขาก็ต้องการปิดกั้นประเทศจีนด้วยแล้วเรานี่มีแนวโน้มไปคบกับจีนมากขึ้นทั้งที่ไม่รู้จริงหรือเปล่า
ครับ ครับ
เพราะว่าทุกประเทศเนี่ยต้องการรักษาผลประโยชน์ของตัวเองทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นนโยบายต่างประเทศของเราเนี่ยมันต้องเป็นกลางจริงๆ
ครับ ครับ
การที่ไปประณามเขาทันทีเลยนี่มันก็ไม่ถูก
ฮะ
คือมันต้องใจเย็นๆเหมือนท่านประยุทธ์พูดถูกถูกแล้ว
ครับ
เขาเรื่องภายในประเทศเขาคงไม่ยุ่งเกี่ยวหรอกเขาก็พูดเองเป็นเรื่องของประชาชนชาวไทยต้องตัดสินกันเอง
ครับ อืม
พูดถูกทั้งคู่อะนะครับเพียงแต่ว่าเมื่อมันมีเหตุการณ์อย่างนี้อย่าไปจับแพะชนแกะ
ครับ
พอจับแพะชนแกะก็ทำให้บรรยากาศเนี่ยมันอึมครึม คนที่ไม่หวังดีก็คือหวังร้ายนะฮะก็มาวางระเบิดก็ได้
สรุปในประเด็นเรื่องของการลอบวางระเบิดในครั้งนี้ ถ้าจะเรียนถามคุณหมอในสอง สองประเด็นเนี่ย ว่าคุณหมอน่าจะออกมาในรูปไหน แนวโน้มนะฮะให้คุณหมอวิเคราะห์สักนิดหนึ่งครับว่าเป็นผู้ที่สร้างสถานการณ์ นี่คือมือที่สามนะฮะ
ใช่ครับ
กับสองเป็นผู้ที่
ไม่ชอบ
อาจจะไม่ชอบ
คสช.
คสช.
ถูกต้องครับ
กับสามเป็นผู้ที่ อาจจะชอบคสช.อยากจะให้มีการคงกฎอัยการศึกเอาไว้ แล้วก็มาสร้างสถานการณ์ว่าเนี่ยเห็นไหมมันยังมีความรุนแรงเกิดขึ้นอยู่จะให้ยกเลิกไปได้อย่างไร ก็อยากจะให้มีกฎอัยการศึกแบบนี้ต่อไป
อันนี้ก็เป็นไม่ได้แต่ท่านอุดมเดชก็ว่าคงเป็นไม่ใช่ แต่ทีนี้อย่างว่า ไม่มีสามารถไปห้ามใครได้ทหารเก่าก็เยอะ
ครับ
ยิ่งโดยเฉพาะพวกที่มาใน โพสต์ใน Facebook ต่างๆที่ต่อต้านคนที่มีความคิดเห็นประชาธิปไตยออกในแถวแนวลักษณะรุนแรงมากก็มีนะฮะ
ครับ
เอาทุกวิธีทางแม้กระทั่งจะเอาทำลายชีวิตคนก็ยังมีเลย
ครับ
ซึ่งพวกนี้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลนะผมว่าก็ต้องไปสืบแล้วปรามกันหน่อย
ฮะ ครับ อืม แต่เราเราประณามนะฮะ
แต่แต่แต่ฝ่ายผู้รักประชาธิปไตยไม่ทำอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับ
อ่า
ทำก็แค่นี้ก็ยังแย่แล้วถูกติดตามอย่างนี้จะจะไปทำเพื่อประโยชน์อะไร
ครับ อืม
ถูกไหมครับ
นะฮะ เรื่องของประเด็นสุดท้ายนะฮะเรื่อง